ขอบคุณนะคะ มาทำไมอายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนางน้ำตาร่วง ในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเที่ยวหาไทยไปเมื่อเดือนเก้า จะเก่ากลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันฉันน่าสงสารเสียที่กระไรละโอ้ยทำเป็นเศร้า ให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาคนหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยกว่าที่มี ที่ไม่มีความหมาย ถึงอยู่ไปก็เป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้ง ที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ ไม่ว่า อ่ะ มากันสี่สาวไหนๆพี่ก็ได้มาแล้วแบ่งๆกันไปคนละ100 200เอาแบ่งๆ ตอนนี้เต็มใจขาดแล้วไง เอาขอเสียงแดนเซอร์หน่อยครับ ทำไมอายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นีนาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนางน้ำตาร่วง ในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเที่ยวหาไทยไปเมื่อเดือนเก้า สกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย คิดว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมว่าเป็นคุณนายกี่วัน หน้าลำตาเห็นพี่เท่าไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะดี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปก็เป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า ขอบคุณน้องๆมากด้วยนะคะขอบคุณมากน่ารักมากน่ารักกันทุกคนเลยแดนเซอร์น่ารักไหมครับ และไชยาน่ารักไหมครับ ขอบคุณนะครับหลายๆคนก็บอกอย่างนี้แหละครับ ถ่ายรูปเหรอเห็นถ่ายอยู่ตั้งนานมาพี่ถ่ายเซลฟี่หน่อยมาขอพี่เซลฟี่ให้ซัมซุงใช่ไหมลูกดีมากเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะนะครับ สวยงามมากครับ ซัมซุงนะฮะผมยังไม่มีเลยรุ่นนี้ ใช้กล้องอะไรลูก ไหนดูซิลูกอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ยี่ห้ออะไรอ่ะอะไรอ่ะ ใส่กรอบก็มองไม่เห็นเลยอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ฮะ เหรอ เฮ้ยพี่ไม่เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นเหรอรุ่นเนี้ย สวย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  เฮ้ยรูปชัดมากเลยอันนี้ก็ดี พี่ผมถ่ายให้ไหม ฮะพี่ครับ พี่มากับลูกเหรอครับ ลูกชายเหรอฮะภรรยามาป่ะฮะ ไม่มาผมถ่ายให้ไหมครับ กล้องพี่อะไรอะฮะยี่ห้ออะไรครับ น้องมาพี่ถ่ายให้อันนี้ชัดเลย ฮะฮะ อ๋อไม่ต้องเกรงใจพี่มา โนเกียป่ะโนเกียป่ะ เหมือนโนเกียเลยอ่ะเดี๋ยวขอพี่ดูหน่อยสิ ขอพี่ดูหน่อย วันที่แล้วนะพี่ไปเล่นที่ชลบุรีอ่ะห้าเครื่อง เบาๆเบาๆ อันนี้ก็ชัดนะแม่กล้อง เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาเยอะเลยนะครับเทคโนโลยีเนี่ยแบบว่าขึ้นโซเชียลกันแบบว่า เครื่องผ่านไป ไม่ต้องเก็บลูกไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ ดูสิ โอ้โห เอสเคิร์ดแบบว่าดีมากเลยอ่ะทันสมัยมากของหนูหรือของแม่ลูก ของแม่อ๋อของคุณแม่โอ้แม่มีสองเครื่องแล้วนี่ไม่เป็นไรนะฮะดีมากเลย แม่ถือเครื่องลูกถือเครื่องดูประหยัดพลังงานไฟฟ้านะฮะ ไป งั้นวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ ฮะ ฮะ เดี๋ยวต้องไปจับทำไมเราไม่ได้คืนอยู่แล้ว ให้ผมมาเดี๋ยวผมให้เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเคยร้องเอาไว้แล้วก็ร้องประกอบละครเวทีที่เล่นกับพวกพี่หม่ำนะฮะก็หลายๆคนที่มา iPhone 4เหรอครับ iPhone 4เนี่ยพี่ลืมไปแล้วนะว่ามันใช้ยังไง อยากจะเลิกอยากจะทวนความทรงจำขอยืมเล่นหน่อยได้ไหม ของจีนแดงผมไม่เอา กลัวมันระเบิดใส่หู ก็ ดีใจนะครับที่หลายๆคนสนุกกันแบบนี้นะครับแล้วก็หลายๆคนที่มาดูผมไชยา มิตรชัยแล้วก็มาเที่ยวยังห้างสรรพสินค้าที่นี่นะครับไอทีสแควร์ของเราก็มีผลิตภัณฑ์จับจ่ายใช้สอยกันตามสะดวกนะครับหวังว่าหลายๆคนที่เป็นลูกค้านะครับได้ตอนนี้ทางไอทีเขาให้ผมได้มาคืนกำไรกับทุกๆคนคือมามอบเสียงเพลงและมีความสุขกันแบบนี้ชื่นใจจริงๆครับฟังเพลงก่อนดีกว่านะฮะเฮ้ยโทรศัพท์ใครว่าทำไมมันร้อนอย่างนี้วะ ของใครบ้างเนี่ย คนไหน หล่อไม่บริสุทธิ์ครับ นี่ของให้ เจอจังจังเจอจังจังเจอแต่จะ เจอแต่เจอแต่จะเจอจังจังสวยด้วยแถมดังทำไมถึงสวยขนาดนี้สวยไม่ธรรมดาชักน่าสนซะแล้วสิถ้าความหล่อเรามีก็คงไม่มีละที่เจอ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอย่าบูมบามทำบุญบามทำบุญบามเที่ยวเข้ากลับบนบานแล้วนะขอให้เป็นโสดที่เธอจะสวยขนาดนี้น่ากลัวจะมีแฟนเยอะเป็นโสดที่เธอเอาละโวยเอาละวะ เจอไหมเจอไหมแวบแวบ และถ้ามาแวบหายไปกับตา เสียดายตายผมเสียดายความสวยไม่ธรรมดาจะให้ตบอกซ้ายขวาเพราะว่าเจ้าของไม่มี เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจัง ผิดหวังหลงรักคนสวยคนนี้เขามีแฟนแล้วนึกแล้วต้องมีเธอสวยขนาดนี้คงไม่รอตากรรมการ ขอเสียงให้แดนเซอร์หน่อยสิครับ เห็นแดนเซอร์แล้วใจมันอ่อนไงก็ไม่รู้ เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังสวยด้วยแถมดังทำไมถึงสวยขนาดนี้ สวยไม่ธรรมดาชักน่าสนแต่แล้วสิแต่ความรอเรามีก็ต้องไปเสียทีเธอ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอย่าบุบาบ ทำบุญบาปทำบุญบาปเดียวเอาบาปบนบานแล้วนะขอให้เป็นโสดที่เธอ สวยขนาดนี้น่ากลัวจะมีแฟนเยอะ โสดที่เธอไม่เอาเลยเอาแล้ว แบกแบกกันไป ให้เธอไว้แวะแวะ แล้วถ้ามาแวะหายไปกับตา เสียดายตายโหงเสียดายความสวยไม่ธรรมดาจะให้ตบซ้ายขวาเพราะว่าเจ้าของไม่มี เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังเกิดความผิดหวังหลงรักคนสวยคนนี้เขามีแฟนแล้วนึกแล้วว่าต้องมีเธอสวยขนาดนี้คงไม่รอตากรรมการ ขอบคุณค่ะ เป็นบทเพลงของน้องสาวผมก่อนที่เธอจะไปโกอินเตอร์นะครับน้องแอนมิตรชัยได้ร้องเอาไว้ หล่อไม่บริสุทธิ์นะครับแล้วก็ผมก็เลยมาให้คุณพ่อเขาแต่งเพลงแก้ก็คือสวยไม่บริสุทธิ์นะครับทำไมล่ะ